ครับเราเข้ามาดูความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดใหญ่กันบ้างนะครับล่าสุดนั้นทางสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่าประกาศ ranking ฟีฟ่า ranking ล่าสุดออกมาปรากฏว่าทีมชาติไทยร่วงลงไป11อันดับด้วยกันนะครับ
ครับเป็นการประกาศของสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่าของเดือนตุลาคมล่าสุดครับปรากฏว่าทีมชาติไทยหล่นมา 11 อันดับครับมาอยู่ที่อันดับ 146 ของโลก และอันดับที่ 26 ของเอเชีย ถือว่าเป็นผลงานที่ไม่ค่อยจะดีครับของช้างศึกไทยในการแข่งขันฟุตบอลโลก 2018 รอบคัดเลือกโซนเอเชีย รอบ 12 ทีมสุดท้ายครับเพราะว่าล่าสุดนั้นก็บุกพ่ายกับ UAE 3-1 และอิรัก 4-0 ตอนนี้แข่งมาแล้ว 4 นัดยังคงไม่มีแต้มเป็นทีมเดียวของกลุ่ม B ที่มีเพียงแค่0แต้มก็คือแพ้มาตลอดทุกนัดครับ
ค่ะขณะเดียวกันจากการหล่นถึง 11 อันดับครั้งนี้นะคะช้างศึกก็ยังทำให้ช้างศึกหลุดจากท็อป 20 ของเอเชียค่ะมาอยู่อันดับที่ 26 หนำซ้ำก็ยังถูกทีมชาติเวียดนามแซงขึ้นไปรั้งอันดับ 2 แห่งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยโดยอันดับ 1 ก็ยังเป็นของทีมชาติฟิลิปปินส์ค่ะ
ครับสำหรับทีมชาติไทยมีโปรแกรมทำศึกฟุตบอลโลก 2018 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 12 ทีมสุดท้ายเกมที่ 5 จะเปิดบ้านเจอกับออสเตรเลียวันที่ 15 พฤศจิกายนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าในปีนี้เริ่มปี 2016 มาอันดับของทีมชาติไทยนั้นตกลงมาโดยตลอดนะครับเพราะว่าในปีที่แล้วเองก็ทำผลงานได้ดีแต่ว่าปีนี้อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ
ครับก็ถือว่าเป็นอันดับที่ต่ำสุดของทีมชาติไทยในรอบเกือบ
ครับ
2 ปีเลยนะครับ